มาแล้วครับผมกันขโมยรุ่นใหม่จาก AutoRoute ครับ All New Super One Way แบบ New Sound ครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ เดินทางมาไกลจากปราจีนบุรีครับ ติดไปเรียบร้อยกับคันนี้ เป็นรถรุ่นอะไรครับ โลโก้ AutoRoute เรา มีด้วยนะครับ เป็น Mslaz ครับผม สวัสดีลูกค้ากันก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกค้าชื่อคุณโอนะครับเดินทางมาไกลจากปราจีนบุรีเลย
ครับผม
ขับรถมาจากปราจีนเลย
ครับผม
ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ
ก็2-3 ชั่วโมงครับมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ชื่นชอบและมั่นใจในระบบ การขโมยของ AutoRoute ต้องมาเองถึงที่
ครับ
เพราะว่าอะไรเอ่ยถึงเลือกร้าน AutoRoute ของเรา
ก็ ตอนแรกก็ค้นหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าการขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไงครับก็
ครับ
ดูไปหลายยี่ห้ออยู่ครับ
หลายยี่ห้อ
ครับผมบางยี่ห้อก็ หน้าร้านเขาเหมือนกับไม่มีหน้าร้านให้เราดูไงครับสั่งออนไลน์ได้อย่างเดียวเลื่อน
ครับ
พอมาเจอ AutoRoute ก็มีร้านนะครับก็สอบถามข้อมูลก็เลย ดูเมื่อวานนี้ครับตัดสินใจขี่รถมาเลยครับหนีแฟนมาด้วย
หนีแฟนมาด้วย ป่านนี้ตามหาไม่เจอแล้วนะเนี่ย
เขาทำงานอยู่ครับเดี๋ยวกลับไปรู้ทีเดียวตอนเย็น
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน
ครับ
ว่าจะหมู่หรือจ่าเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีตอนเจอแฟนที่บ้าน แต่ตอนนี้ได้กันขโมยจาก AutoRoute ไปแล้ว มั่นใจแล้วก็สบายใจเรียบร้อย
ครับผมสบายใจครับ
เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ Mslaz ลูกค้าเห็นอยู่
ครับผม
การติดตั้งที่หน้าร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มั่นใจครับถ้าดูจากในเน็ตแล้วว่าถ้าไปติดตั้งเองนี่คงจะทักหาช่างอยู่2 วันนะครับ
อ๋อ จริงๆเราก็จะมีในส่วนของทางคลิปนะครับคลิปแนะนำวิธีการถอด
ครับผม
แนะนำปลั๊กต่างๆ วิธีการติดตั้ง ค่อนข้างละเอียดเลยล่ะ คลิปของ Mslaz เนี่ยเราแบ่งออกเป็น 3 ชุด 3 คลิปด้วยกันนะฮะ
ครับ
คลิปถอดนะครับ คลิปแนะนำปลั๊กแล้วก็จุดติดตั้งต่างๆ วิธีการติดผมจะแนะนำไว้ละเอียดเลยเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรตรงนี้คุณโอ เลือกที่จะมาที่ร้านแบบเอาชัวร์ว่างั้นนะครับเอาชัวร์เราก็มีบริการติดตั้งให้
ครับผม
มั่นใจเก็บงานเรียบร้อยสวยงามเนาะตามมาตรฐานของ
ครับครับ
AutoRoute เลย ตอนนี้เราก็มีช่างฟานช่วยผมติดตั้งให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัว All New Super One Way แบบ New Sound กันดีกว่านะครับ เป็น New Sound เนี่ยหลายๆคนก็เคย ได้รับการ เปิดโหวตมาก่อนนะ ผมก็เปิดโหวตมาว่าเอ้ย
ครับ
ระหว่างเสียงเก่ากับเสียงใหม่เนี่ย คุณชอบเสียงไหนกัน ตอนนี้ แน่นอน เสียงเป็นเอกฉันท์มติเอกฉันท์แล้วว่าเป็นแบบเสียง2นะครับ เสียงที่2เนี่ย เสียงเพราะเท่ๆเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูมาฟังกันด้วยพร้อมกับตรงนี้ที่ผมจะให้ เดี๋ยวคุณโอถือตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ที่รับชมอยู่ทางบ้านตอนนี้ก่อนว่าปุ่มต่างๆเนี่ยทำอะไรบ้าง ในรุ่นของ One Way เนี่ยนะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มก็จะเป็น4ปุ่มแบบนี้ ปุ่มล็อกรูปกุญแจปิดนะครับ ปุ่มคลายล็อกที่เป็นรูปกุญแจเปิด สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นรูปสายฟ้า และตัวที่เป็นกระดิ่งก็คือไว้สำหรับค้นหาหรือเรียกหาตำแหน่งรถนั่นเองนะ โอเค ฟังก์ชันต่างๆยังคงเหมือนเดิมนะครับจัดเต็มจัดหนักเหมือนเดิมมีไฟ LED บอกสถานะให้เหมือนเดิมนะครับในทุกๆกล่องไม่ต้องซื้อเพิ่มเราแถมไปเลยนะครับกล่องก็เป็นกันน้ำไร้รอยต่อแบบเดิมนะครับที่มั่นใจได้นะครับไม่รวนไม่พังแน่นอนโอเคล็อกมีเสียงกดปุ่มล็อกหนึ่งครั้งแบบนี้ปึ๊ด เสียงใหม่เป็นไงได้ยินเสียงแล้วทุกคน
ครับผมเพราะครับ
เสียงปิด เท่กว่าเดิมนะตรงนี้ฮะ ก้มมาดูนิดนึงไฟกระพริบบอกสถานะการล็อกแล้วโอเคแปลว่าการขโมยทำงานนะครับ
ครับ
ตัวนี้โดนรถเป็นไงโดนรถ จังหวะการร้องเตือนนะครับจะไม่เหมือนเดิมแล้วเท่ๆขึ้นนะครับลองขยับใหม่ครับ โอ้โหโดนต่อเนื่องนะครับรถจะร้องลั่นแบบนี้นะครับ กดล็อกนะครับเหมือนเดิมนะครับเวลาใครขยับรถจะร้องเตือนเป็นหน่วงครั้งแรกก่อนติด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 แบบเดิมนะฮะแล้วก็มาขยับนะครับต่อเนื่องภายในระยะเวลาที่กำหนดไว้รถจะร้องลั่นทันทีแบบเมื่อสักครู่พอรถร้องลั่นเราก็กดปุ่มล็อกใช่ไหมฮะเดี๋ยวคุณโอลองขยับรถทีหนึ่งฮะดูจังหวะหน่วงนิดนึง จังหวะนี้เป็นจังหวะเตือนครั้งที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับขยับต่อครับ ขยับต่อรถร้องลั่นทำไงครับคุณโอ
กด กดล็อกครับ
ต้องกดล็อกนะฮะวิธีการใช้สัญญาณกันขโมย AutoRoute แบบ one way นะครับจอดรถอยู่ห่างจากที่พักเราอยู่ในบ้านเราอยู่บนห้องนะครับได้ยินเสียงรถร้องลั่นเนี่ยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น ให้กดปุ่มล็อกไว้ก่อน
ครับผม
กดปุ่มล็อกถ้าเสียงหยุดโอเคสบายใจได้ตรงนี้อาจจะแค่คนขยับคนเลื่อนรถคนเข็นรถเฉยๆไม่ได้ขโมยแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการแทงเบ้าเพื่อที่จะขโมยรถเราไปจริงๆเปรียบเทียบก็คือการเอากุญแจนี่แหละนะครับเนี่ยเราใช้กุญแจแทนกันแล้วกันแทงเบ้าไปแบบนี้ฮะเหมือนโจรใช้ตัวทีตัวแหลมเนาะแทงระเบิดเบ้าป๊าบเข้าไป
ครับ ครับ
นี่ฮะตรงนี้ร้องดังทันทีนะครับแล้วก็ไม่จ่ายไฟไปที่ระบบ สตาร์ทได้ไหม สตาร์ทไม่ได้แล้วโจรเอารถเราไปไม่ได้ร้องแหกปากลั่นแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับได้ยินเสียงรถร้องอยู่ข้างนอกเราอยู่ในบ้านทำยังไงครับต้องกดล็อกถูกไหม
ครับ
กดล็อกก่อน เอ้าเฮ้ยยังดังอยู่หยุดไปแป๊บนึงยังดังอยู่เฮ้ยลองเอาใหม่อีกทีดิกด เงียบไปแป๊บนึงเฮ้ยดังใหม่โอ้โหไม่ได้การแล้วยังดังอยู่แบบนี้แสดงว่า
ครับ
เกิดการโจรกรรมรถเราเกิดขึ้นรถโดนแทงเบ้าแน่นอน 100% วิ่งออกมาที่รถก่อน
ครับ
ถึงรถเมื่อไหร่ค่อยกด คลายล็อกครับ นี่แหละครับเวลากดแล้วหยุดไปแป๊บหนึ่งแล้วดังใหม่กดไปแป๊บหนึ่งหยุดแล้วดังใหม่เฮ้ยไม่ได้การแล้วรถโดนแทงเบ้านะครับให้มาที่รถก่อนอย่าเพิ่งไปกดคลายล็อกนะอยู่ห่างจากรถเนี่ยเราไม่กดคลายล็อกวิ่งมาที่รถเจอรถเมื่อไหร่โจรเนี่ยมันสตาร์ทไม่ได้แหกปากก็ลั่นเสียงอย่างนี้หนีไปแล้วครับมาที่รถโจรไม่อยู่ปุ๊บเรากดคลายล็อก
ครับผม
การขโมยหยุดเสียงร้องลงครับคืนไฟให้กับระบบกลับมา สตาร์ทได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แบบนี้ถามว่าถ้าใช้ไม่เป็นคุณโอถ้าเผื่อยังใช้ไม่เป็นไปสมมติว่าเป็นล็อกอยู่นะฮะแล้วโดนโจรแทงเบ้า คุณโออยู่ในบ้านพักเฮ้ยรถเกิดอะไร ดันไปกดคลายล็อก นี่แหละครับ การขโมยหยุดทันทีคืนไฟครับโชคดีครับสวัสดีลาก่อนรถคันนี้ไม่ได้เจอกันอีกแล้วแน่นอนโจรสตาร์ทหนีเลยครับเพราะว่าอยู่ดีๆแทงเบ้าปุ๊บดังปั๊บอ้าวยังไม่ทันไรเลยเจ้าของกดหยุดการขโมยให้เราเสียนี่กระไรประมาณนั้นเขาก็ทำการสตาร์ทเครื่องหนีเราไปได้
โชคดี ครับ
นะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ยินนะครับตอนที่โจรหนีไปนะครับหรือถ้าได้ยินเราก็มานั่งเสียเวลาในการสั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลด้วยรีโมทตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลายเหตุ
ครับ
ต้นเหตุเนี่ยใช้ให้ถูกโดนรถร้องกดล็อกก่อนถ้ามันไม่หยุดร้องมากดคลายนะครับแสดงว่าโดนแทงเบ้าแล้วก็มากดคลายล็อกที่ตัวรถแบบนี้เท่านั้นเอาอีกแบบนึงเป็นล็อกแบบ
ครับผม
เงียบนะเป็นล็อกแบบเงียบกดล็อกแบบนี้ครับแต่กด2ที1 2นะครับจังหวะแบบนี้เลย1 2ตอนไปนะครับดูก่อนว่าไฟเราติดหรือยัง
ครับ
แวบติดแล้วนะเราก็ เดินทางไปนะครับจอดรถนะครับนี่เป็นไงไฟขึ้นนะฮะไฟขึ้นเตือนนะครับเป็นไฟเลี้ยวด้วยที่ขึ้นเตือนมา จังหวะที่2โดนต่อเนื่องครับถี่ขึ้นนะครับถี่ขึ้นแบบนี้นะครับใครที่ เราจอดอยู่นะครับจอดตามห้างนะครับโอเคเราจอดเงียบได้นะครับไม่รบกวนพี่รปภพี่ยามที่เฝ้าอยู่ในลานจอดรถนะครับไปเที่ยวห้างนะครับไปสถานที่ราชการไม่ต้องการหนวกหูเราล็อกเงียบไว้ครับ แต่ตรงนี้มันดังนะครับมันจะดังเหมือนกันดังตอนไหนดังตอนที่มันโดนแทงเบ้ากุญแจนี่แหละครับ โจรเข้ามาครับไม่รู้เรื่องรู้ราวแทงเบ้าดักเลยป๊าบเข้าไปแทงปุ๊บดังปั๊บสตาร์ทติดไหมอ่ะ อันนี้ไม่ติดนะ
ครับ
ตัดระบบไปแล้วสตาร์ทไม่ได้ครับสตาร์ทไม่ได้ 100% แน่นอน เราอยู่ใน หน่วยงานราชการเอ้ยรถร้องทำไงฮะ กดล็อก กดล็อกอ้าวเงียบเลย เอาปรากฏดังใหม่เฮ้ยดังใหม่อย่างนี้ชัวร์แล้วเอากดอีกทีนึงเอา เอ้ยดังอีกแล้วเฮ้ย ไม่รอดแล้วแปลว่างานนี้โดนโจรแทงเบ้าแน่นอนเพราะฉะนั้นมาที่รถก่อนถึงรถแล้วก็กด คลายล็อกแบบนี้นะครับ
ครับผม
ก็โจรหนีแน่นอนนะครับรถเราปลอดภัยจอดอยู่ที่เดิมนิ่งๆไม่ไปไหนครับสบายใจได้นะครับถึงรถแล้วก็ค่อยว่ากันมาคลายล็อกตรงนี้โจรหนีไปแล้วนะฮะอ่ะมาดูอีกปุ่มหนึ่งครับผมถอดปึ๊บมาแบบนี้นั่นคือจะสามารถสั่งสตาร์ทจาก รีโมทได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ทุกคนก็ชื่นชอบกันอยู่แต่ Mslaz นี่ขอก่อนอันดับแรกนะครับดูเช็คดูว่าเกียร์ว่างไหมนะครับแล้วก็2ก็คือในส่วนของตัว Engine Off Run นะครับอยู่ที่ on ถ้าอยู่ off แบบนี้นะครับสตาร์ทไม่ติดต้อง on ก่อนนะครับใครคิดจะโชว์เพื่อนนะครับเดี๋ยวหน้าแหกนะครับ off อยู่เฮ้ยเพื่อจะไม่ติดครับผมอายเพื่อนนะฮะเลื่อนมา on ก่อนนะฮะ on ไว้นะครับอยู่เกียร์ว่างนะครับอ่ะจะโชว์เพื่อนโชว์หญิงกด1กด2 แบบนี้ครับเครื่องยนต์ติดนะครับโอเคถามว่าติดแบบนี้ใส่กุญแจเข้าไปเฮ้ยดับไม่ได้นะเราสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับเราข้ามเบ้ากุญแจไปแล้วเพราะฉะนั้นเราถึงที่หมายเราจะดับเครื่องยนต์นะสตาร์ทรีโมทเรากดดับเครื่องยนต์ด้วยปุ่ม คลายล็อกตัวนี้ นี่ตัวนี้ขี่ได้ยาวๆครับ เบ้าพังเบ้าเสียสตาร์ทด้วยตัวกุญแจไม่ได้เนี่ยเราใช้ตัวรีโมทสตาร์ทนะครับ
ครับผม
ใช้ฉุกเฉินพอไม่แนะนำให้ใช้เป็นประจำไม่แนะนำให้โชว์เพื่อนทุกวันนะ <laughs> เดี๋ยวแบตหมดไม่ใช่อะไรแบตหมดขึ้นมาเดี๋ยวเทไม่ออกต้องเข็นนะจะบอกให้กระตุกขึ้นมาก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับใช้ยามจำเป็นใช้ยามฉุกเฉินนะครับในส่วนของตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะอ้าวตัวสุดท้ายเป็นตัวเรียกรถ ก่อนอื่นผมย้ำอีกทีไปถึงไหนถึงที่จุดหมายล็อกคอ ล็อกรีโมทเสียงเท่ๆของเรานะครับเสียงเบอร์2ที่เอามาใหม่เบอร์1ไม่มีแล้วนะดูไฟโอเค เรียบร้อยเราเดินจากรถไป อยู่ในบ้านอยู่บนหอพักออกมาจากห้างสรรพสินค้าใช่ไหม
ครับ
จำไม่ได้ว่ารถจอดอยู่ไหนก็กด1ครั้งครับเพื่อค้นหาตำแหน่งรถที่ปุ่มนี้ฮะปุ่มเป็นรูปกระดิ่งกดไปเลย1ครั้ง เจอแล้วเจอแล้วโอ้จอดอยู่นี่เรากดล็อกครับถ้าเราเจอรถเราได้ยินเสียงรถนะครับว่ารถจอดอยู่ตรงไหนเราเจอแล้วเรากดปุ่มล็อกครับ รถจะเงียบใช่ไหมครับเราก็ค่อยเดินมาที่รถจะสังเกตว่าตัวสัญญาณการขโมยที่มันหยุดไปเสียงร้องไปไม่ใช่ว่าหยุดทำงานนะยังทำงานอยู่นะครับเราหยุดเสียงโดยการกดปุ่มล็อกเนี่ยเพื่อกันคนอื่นเขารำคาญเท่านั้นเองนะครับหรือบางทีอยู่บนบ้านพักใช่ไหมอยู่บนหอเอ๊ะเมื่อวานนี้ไปติดสัญญาณกันขโมยมาขอลองดูหน่อยตอนเช้ามาตื่นไปจะทำงานปุ๊บกดเรียกรถดูหน่อย อยู่ก็กดล็อกปุ๊บนะเสียงก็หยุดกันขโมยทำไม ก็ยังทำงานอยู่ยังกระพริบอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่เรียกรถนะกดเรียกรถ เฮ้ยอยู่แต่ดันทำไม ไปกดคลายล็อกอันนี้ไม่เอานะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งการใช้สัญญาณกันขโมย AutoRoute นะครับเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดล็อกเกิดเสียงร้องนะครับนู่นนี่นั่นเกิดจากอะไรไม่รู้ทั้งการคนมาขยับนะครับหรือเราเรียกหารถเอง นะครับให้เรากดปุ่มล็อกอย่างเดียวก่อนถ้าเราอยู่ห่างจากรถเรากดปุ่มล็อกอย่างเดียวก่อนจะใช้คลายล็อกก็ต่อเมื่อ อยู่ข้างรถแล้วเท่านั้นเนี่ยอย่างมาปุ๊บเรียกรถเจอรถแล้วเดินมาถึงรถเห็นไฟยังกระพริบอยู่อ้าวใช่สิยังติดอยู่นะยังล็อกอยู่เรากด คลายล็อกก่อนแล้วก็ไขกุญแจขับรถจากไปนะครับตรงนี้เราก็ขับรถออกไปได้กลับไปถึงบ้านนะครับก็ไม่ได้ล็อกคอนะครับบางทีลืมของนะครับไปที่ทำงานย้อนกลับมาที่บ้านนะครับกะว่าขึ้นไปเอาของแป๊บเดียวนะครับดับเครื่องยนต์ปุ๊บก็ไปเลยแล้วกันไม่ต้องล็อกเสียเวลา ปรากฏว่าโจรฮะโจรก็มาแทงเบ้ากุญแจปั๊บแล้วก็ ทำไมฮะบิดแทงเบ้าได้ปุ๊บมันก็ทำไม สตาร์ทเครื่องหนีเราไปเลย
ครับ
อุ้ย ได้ยินเสียงรถเอ้าโผล่มาจากหน้าต่างเอ้ยรถกู โจรบอกเฮ้ยกูไปแล้วเพราะมึงไม่ล็อกนี่หว่ากูไปแล้ว แต่อย่ากันนั้นเลยมึงไปไม่ได้ไกลหรอกไอ้โจรชั่วเพราะเราสามารถสั่งดับเครื่องยนต์จากระยะไกลด้วยรีโมทได้เราเห็นโจรไปนะครับกำลังขับขี่หนีไปอย่างที่บอกไปแล้วเรากดแค่ปุ่มเดียวคือปุ่ม ล็อกเท่านั้นเนาะ
ครับ
โจรกำลังหนีไปครับเห็นหลังไวๆขี่ไปประมาณ2เสาไฟฟ้ากดล็อกเลย รถร้องละ เฮ้ยโจรตกใจเฮ้ยโจรเร่งหนี เฮ้ยตายห่าแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น5 วินาทีเท่านั้นครับ ดับแล้วฮะ ดับแล้วสตาร์ทใหม่ไม่ติดนะครับสตาร์ทใหม่ก็ไม่ติด โจรทิ้งครับหนี นะครับทิ้งหนีไป เราไปที่รถครับกด นี่ เป็นอย่างนี้นะวิธีการใช้เพราะฉะนั้นเวลาใครเอารถเราไปโดยที่ไม่ได้ขอว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
จะเป็นโจรจะเป็นแฟนหรือจะเป็นเพื่อนเอารถเราไปขี่ปุ๊บนี่เอารถผมไปอ่ะคุณไม่ได้รับอนุญาตแล้วผมกดล็อกปุ๊บมันจะขี่ไปได้อีกแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
ครับ
เสียงก็ดังแหกปากอย่างเมื่อกี้เนาะเป็นโจรจะตกใจไหมคุณโอว่า
ผมไม่ตกใจเลยครับเนี่ย
คุณโอว่าตกใจแน่นอนเร่งหนีแน่นอนเร่งไปได้แป๊บเดียวมันดับนะครับพอดับแล้วสตาร์ทใหม่ไม่ติดแน่นอนคนมองคนสนใจและโจรก็จะหนีไปเมื่อโจรหนีไปแล้วนะครับคุณโอ ค่อยๆค่อยๆมาจะวิ่งจะรีบมาก็ได้นะไม่ต้องค่อยๆมา
ครับ
<laughs> โอเคคือเราดูก่อนไงว่าโจรมันไปหรือยังดูก่อนนะค่อยๆดูเฮ้ยโจรไปแล้วเราค่อยๆตามมา
ครับ
ไม่ใช่ว่าเห็นโจรอยู่รีบสวนมาเลยบางทีโจรเนี่ยถ้ามันแทงตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่ามันก็คงจะแทงเราได้เหมือนกันถูกไหมเราให้โจรไปก่อนนะครับเราค่อยมา ถึงตัวรถแล้วเราค่อยกดคลายล็อกสัญญาณกันขโมยหยุดปุ๊บเสียงหยุดปั๊บไฟก็จะคืนขึ้นมาที่ระบบแบบนี้กลับมาสตาร์ทได้เหมือนเดิมตรงนี้ถ้าเมื่อกี้โดนแทงเบ้าไปถูกไหมเฮ้ยอ้าวเราจะขี่ขึ้นมาเราเสียบกุญแจไม่ได้ทำไงล่ะคุณโอเราจะใช้รถ
กดสตาร์ทครับ
กดสตาร์ท2ทีครับ1ที2ที แบบนี้ครับก็ขี่ได้เลย
ครับ
ใช้สตาร์ทที่อย่างที่บอกนะใช้เฉพาะฉุกเฉินพอ กับเครื่องยนต์ใช้คลายล็อกนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีการใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ของกันขโมย AutoRoute ซึ่งถามว่าครบครันไหมครับคุณโอ
ครับ
ครบครันแน่นอนเลยนะตรงนี้คุณโอก็ชื่นชอบแล้วก็มั่นใจในส่วนของการขโมยเรานะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณโอและขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมคลิปนี้ชอบกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะครับหรือทักถามราคามาในทางไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้นะครับผมเอก
ยอดเลยครับผม ครับผม สวัสดีครับ
AutoRoute ครับผมวันนี้ไปกันก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ